วางซ้อนไปบนภาพเลยเราวางทับไปบนภาพปึ๊บ พอเราวางทับไปบนภาพเนี่ยมันจะมีข้อความตรงนี้ เห็นไหมมีข้อความเราก็สามารถที่จะคลิกบอกได้ว่า คลิกข้อความนะครับแล้วก็คีย์ลงไปที่นี่ ชายทะเลนะครับผมเขียนว่าชายทะเล แล้วก็ ตรงนี้ก็เขียนข้อความนะครับ แหล่งเรียนรู้สมมติว่าแหล่งเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็คือ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสั่งรันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ดู เนี่ยอันนี้ธรรมดานะนี่มันค่อนข้างจะเร็วไปนิดนึง เห็นไหมมันก็จะขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าเวลาจะมากน้อยนี่เราต้องเซตลงไปนะครับ ตอนนี้จะสังเกตว่าอาจารย์สามารถที่จะใส่รายละเอียดลงไปนะครับแล้วก็ใส่ ข้อความตัวนี้ลงไป อันนี้ก็เป็นตัวไตเติลนะครับ ทีนี้พอเราทำอย่างนี้เรียบร้อยเราต้องการเสียงนะครับ ถ้าเสียงก็ทำอย่างนี้ ถ้าต้องการใส่เสียงเข้าไปอาจารย์ก็คลิกที่ตัว คาเบ็ดนะครับที่มันเป็นดนตรีเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราจะใส่เสียงนะครับนี่วิธีเสียงก็แล้วแต่ว่าเราเลือกยังไงนะครับ ผมเอาเสียงมาใส่ อาจารย์แดกเสียงที่ต้องการมาใช่ไหมครับนี่อาจารย์ครับตอนที่เราแดกมาเนี่ยจะสังเกตนิดนึงผมยังไม่ปล่อยมือนะครับขณะถ้าวางอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นสีเขียวๆเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่คลุมไปทั้งเรื่องเลย นะก็คือเป็น background ไปทั้งเรื่องแต่ทีนี้หลายครั้งเราไม่ได้ต้องการเอาเสียงขึ้นมาให้มันดังไปทั้งเรื่องเฉพาะบางส่วนเราก็ไปวางไว้ใต้อันที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นต้องการในช่วงของ title อย่างเงี้ยเราก็วางไว้ที่นี่ เห็นไหมครับเพลงเนี้ยมันก็จะคุมอยู่ประมาณนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการลดมันลงมาเห็นไหมนี่ก็คือลด ลดให้เสียงมันจะอยู่ถึงประมาณแค่นี้นะครับ ได้ละลองรันดูนะครับ เห็นไหมตอนนี้ก็จะเริ่มมีทั้งเสียงทั้งภาพ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์เลือกว่าเสียงประมาณไหนนะครับ ทีนี้อาจารย์มีเสียงประกอบแบบนี้นะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับนี่คือเสียงที่หนึ่งใช่ไหมเสียงที่หนึ่งนะอาจารย์ดูเสียงที่สอง เดี๋ยวพอหมดตรงนี้ผมจะเบรกให้อาจารย์ทำร้อยเรียงเป็นเรื่องนะจะได้มีเวลาทำนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เทคนิคอื่นเอาแค่นี้ก่อนอาจารย์ดูการใส่เสียงสองเสียงนะครับนี่หนึ่งเสียงนะถ้าอาจารย์ต้องการอีกเสียงหนึ่ง ทีนี้ถ้าอาจารย์ต้องการอีกเสียงหนึ่งอย่างนี้เนี่ยนะครับสมมติผมเอาเสียงนี้ใช่ไหม ผมก็ drag ตัวนี้มาโปรดสังเกตนะครับผม drag เสียงนี้มา แล้วมาวางใต้ตัวนี้นะครับ เนี่ยมาวางใต้นี้ ไม่ถึงกับทับกันนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเห็นว่าเสียงเนี่ย มันจะเริ่มมีการซ้อนกันนะเดี๋ยวให้ดู เสียงของอาจารย์ซ้อนกันอย่างนี้เพราะเวลาที่เราลามเนี่ยเสียงมันก็จะขึ้นมาคู่ถ้าถึงจังหวะเนี่ย อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เวลาเราทำจริงๆเนี่ยเราใช้อย่างนี้ครับ ในส่วนที่อาจารย์เห็นนะครับตรงนี้ เดี๋ยวหมดตรงนี้แล้วผมจะเว้นให้อาจารย์ได้ทำเป็นเรื่องของอาจารย์หนึ่งเรื่อง มันจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่เห็นไหม สีเขียวเนี่ยแทนเสียงนะครับอาจารย์ครับสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยถ้าอาจารย์คลิกลงไป พออาจารย์คลิกลงไปเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมมันจะเห็นคลื่นของเสียงนะครับขณะนี้เนี่ยเราใช้วิธีนี้ครับเราคลิกลงไปที่นี่ พอคลิกแล้วมันเป็นขอบสีเหลืองเนี่ยอาจารย์ดูนะเห็นไหม ตรงนี้แล้วอาจารย์ก็ใช้วิธีการอย่างนี้ครับ อาจารย์เราจะขีดขอบเหลืองเรียบร้อยใช่ไหมครับแถบเส้นกลางที่อาจารย์เห็นเนี่ยมันคือระดับของเสียงอาจารย์ก็สามารถจะคลิกตรงนี้แล้วค่อยๆ drag ลงมาเห็นไหม drop ลงมาจากหลายหลายเปอร์เซ็นต์ให้น้อยลงน้อยลงอันนี้ก็คือ drop เสียงลง เห็นไหมแล้วตรงนี้ก็คือช่วงที่อาจารย์แต่งการ drop เสียงเห็นไหมว่าจะ drop แบบกระทันหันหรือค่อยๆ smooth ลงนี่ คือการ drop เสียง แล้วก็ ช่วงนี้ใช่ไหมครับสมมติว่าถ้าเราทำเนี่ยช่วงนี้เราก็จะเป็นช่วงที่แบบมาคลิกที่นี่นะครับ แล้วก็ขยายปึ๊บนะครับ ช่วงนี้เราก็พยายามขยับเสียงขึ้นเห็นไหม อันนี้ก็เดี๋ยวอาจารย์ทำแล้วลองแต่งดูนะครับพอแต่งเสียงนี้เสร็จเรียบร้อยเราลองรันดูนะครับ นะครับนี่ก็คือถ้าทำตรงนี้เสร็จไม่ต้องการคลื่นตรงนี้โชว์ขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็คลิกปิดตรงนี้ นะครับ ใส่เสียงได้แล้วนะครับสามารถ drop เสียงได้ขออีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ขออีกหนึ่งเทคนิคก่อนเราเบรกแล้วเดี๋ยวกลับมาจะให้อาจารย์ลองตัดต่อเป็นหนังนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ลองเลือกกลับมาที่คลิปนะครับเวลาที่เราเลือกพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับพอเราเลิกแล้วเราไม่ใช้ปุ่มพวกนี้เราก็กดซ้ำอีกครั้งมันจะหายไป เราจะเลือกคลิปขึ้นมาสักหนึ่งคลิปนะครับสมมุติว่าผมเลือกคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ อาจารย์ครับตอนที่อาจารย์เลือกคลิปวิดีโอเนี่ยปกติมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยหลังจากอาจารย์ทำแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดนะครับทีนี้อันนี้คือการตัดต่อเวลาที่เราคลิกเลือกเนี่ย สีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นรูปเหมือนบวกเห็นไหมเวลาคลิกปั๊บเนี่ยนะครับมันจะเหมือนบวกอยู่อาจารย์เอาเมาส์มาวางแล้วลากอันนี้คือเลือกทั้งคลิปเห็นไหมมันจะมีเวลาบอกนี่คือเลือกทั้งคลิปวิดีโอเลย อย่างเงี้ยเลือกทั้งคลิปนะครับ แต่ถ้าอาจารย์ตัดต่อแค่อย่างนี้เนี่ยมันคือเลือกแล้วแต่เลือกบางส่วนนะอย่างเงี้ย สมมติผมเลือกบางส่วนก็ได้นะครับ4 วินะครับผมเลือกแค่นี้นะครับเลือกแค่4 วิ อาจารย์ดูนะครับเวลาที่ผม drag มาเนี่ยผม drag นี้ครับ drag ขึ้นมาแล้วนะปกติเวลาเรา drag มาเราจะหาตำแหน่งลงมันจะมีแถบสีเขียวแล้วอาจารย์วางใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ผม drag มา และ ผมก็เอาไปวางทับนะสังเกตนะเอาไปวางทับ ไอ้ตัววิดีโอคลิปที่มีวางทับนะฮะแล้วปล่อย พอปล่อยปั๊บมันจะขึ้นมาตัวนี้นะครับ มันจะถามว่าอันนี้จะเอาไป replace เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ replace มันก็คือเอาไปทับอันเมื่อกี้ซะแต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำคือเราทำ picture in picture พอ picture in picture ปุ๊บเนี่ยมันจะมีภาพซ้อนอยู่ข้างบนที่อาจารย์เห็นเนี่ยนะครับภาพซ้อนตรงนี้ถ้าอาจารย์ขยับนะครับถ้าเลือกเนี่ยคลิกเลือกแล้วมันจะสามารถขยับได้นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ย ช้านิดนึงนะครับ เนี่ย อาจารย์ขยับสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขยับยากนิดนึงเพราะว่าซ้อนหลายอันเหลือเกิน โอเคประมาณนี้นะครับที่จะให้ดูก็คือว่าเวลาที่มีคลิปตรงนี้ซ้อนมันแปลว่าอะไรนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ รันให้ดูนะครับ นี่คือ picture in picture นะครับถ้าทำ เนี่ย นี่คือ picture in picture เห็นไหม คือแล้วก็จังหวะของการซ้อนอาจารย์เดาได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อกี้ถ้าดูถ้าเราครอบไว้แบบนี้แปลว่า วงเล็กๆเนี่ยจอเล็กๆเนี่ยมันจะขึ้นทั้งสกรีนซ้ายแล้วก็สกรีนขวา แล้วแต่ระยะเวลานี่คือ picture in picture นะครับตอนนี้สรุปนิดนึงนะครับเริ่มต้นจากการทำตรงนี้ถ้าอาจารย์ทำตรงนี้เสร็จแล้วอันนี้อาจจะยังเละๆอยู่นะครับเราคลิกที่นี่ครับตรงนี้คือ Project Library นี่คือหนึ่งรายการของเราถ้าอาจารย์คลิกเบาๆตรงนี้ก็จะตั้งชื่อได้นะครับ My อันนี้คือตั้งแบบ ไม่สิ้นคิดอีกแล้วนะครับ My Movie 1เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือหนังเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวทานขนมเสร็จอาจารย์กลับมานะครับเริ่มต้นอย่างนี้ก็คืออาจารย์ไฟล์แล้วก็ New Project ใหม่ แล้วลองตัดต่อดูนะครับสิ่งที่เราทำพอมันเป็น New Project ให้อาจารย์เลือกแบบไม่มีธีมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราให้ทำ trailer พออาจารย์เลือกแบบไม่มีธีม create เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้อาจารย์ใส่คลิปที่ต้องการอาจารย์ก็มาเลือกคลิปที่ต้องการจะใส่ เวลาอาจารย์เลือกคลิปที่ต้องการจะใส่นะครับอาจารย์คลิกเลือกลงไป ตรงนี้นะครับ อาจารย์สามารถจะเลือกแค่บางส่วนถ้าเลือกทั้งหมดก็คือลากเส้นสีเหลืองนี้ให้คลุมทั้งหมด นะครับมันจะมีเวลาบอกว่าคลิปที่อาจารย์เลือกนั้นเป็น18วินาทีเห็นไหม18วินาทีพออาจารย์ได้แบบนี้นะครับอาจารย์ก็แดรกไปวาง คลิปที่2อาจารย์ก็มาคลิกเลือกนะครับ คลิกเลือกตรงนี้ก็มาดูว่าเอาท่อนหัวท่อนท้ายจะเอากี่นาทีสมมุติว่าเราจะเอาประมาณนี้นะครับตีซะว่า ประมาณสัก9วินาทีนะ9วินาที อาจารย์ก็กดในค้างแล้วก็ลากไปวางครับ เนี่ย เห็นไหมเพราะเราตัดมา9มันก็ขึ้นมา9เห็นไหมครับ มันก็เป็นแค่9วินาทีที่จริงแล้วคลิปที่อาจารย์มาวางเนี่ยอาจารย์สามารถดูแบบละเอียดได้นะครับเนี่ยเลื่อนที่นี่ เห็นไหมมันจะขยายรายละเอียดของคลิปแต่ละอันนะ พออาจารย์เอาคลิปมาวางแล้วนะครับอาจารย์ดีไซน์เรื่องของภาพนิ่งว่าต้องการภาพนิ่งไหมถ้าภาพนิ่งก็เลือกตรงกล้องนะครับเอาภาพนิ่งมาใส่ พอใส่ภาพนิ่งเสร็จต่อไปอาจารย์ก็ดีไซน์เรื่องของ transition แต่ละช่วงที่เปลี่ยน transition จะเป็นรูปอะไรนะครับ เมื่อ transition เสร็จอาจารย์มี title ไหมนะครับ title นี้จะเป็นทั้งหัวท้ายหรือแม้กระทั่งแทรกกลางเช่น อาจารย์ดูภาพยนตร์ก็จะบอกว่า10 ปีผ่านไปอาจารย์ก็มาแทรกไว้ตรงนี้ถ้าอาจารย์วางในกรณีที่เป็นเขียวๆเนี่ย นะครับเราก็เลือก title อย่างนี้ ปึ๊บนะฮะมันก็จะเวลาภาพยนตร์ run เนี่ยมันก็จะ run ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ พอจบไปเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นในตัวข้อความมา อันนี้ นี่จะยาวนิดนึงนะฮะ18 วิ พอผ่านจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตัว title มานะครับแต่สังเกตว่าจะยังไม่มี transition เห็นไหมจะขึ้นข้อความได้ว่า18 ปีผ่านไปนี้เวลาเราทำภาพยนตร์นะครับเสร็จแล้วถ้าอาจารย์ต้องการมีข้อความขึ้นนะครับบางอย่างมันก็มีหลายแบบเช่นอาจารย์เอาข้อความมาใส่อย่างนี้เห็นไหมผมวางตรงนี้ลงไปเลยสังเกตนะครับปึ๊บ ถ้าข้อความใส่อย่างนี้นะครับอาจารย์ก็สามารถจะแก้ไขข้อความถ้าแก้ไขคลิปคือคลิกที่นี่ถ้าข้อความคือคลิกที่นี่พอคลิกเสร็จก็มีคีย์ข้อความนะครับ แล้วก็คีย์ภาษาไทยภาษาอังกฤษอย่างที่ต้องการนะครับ อย่างนี้นะครับแป๊บหนึ่ง กดดันไปอย่างนี้เนี่ย พอตอนที่เป็นภาพยนตร์รันนะครับนี่ครับ แล้วจะขึ้นข้อความมา แล้วจากนั้นถ้าเสียงก็คือรูปคาเบ็ดนำเสียงเข้าไปใส่ นะครับเฉพาะในเฟสแรกตรงนี้อาจารย์จะสามารถทำเป็นคลิปเป็นภาพยนตร์สั้นๆได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเบรกทานขนมสัก15 นาทีแล้วอาจารย์มากลับมาทำหนึ่งเรื่องนะครับอาจจะช่วยกันทำก็ได้ พอทำหนึ่งเรื่องแล้วเนี่ยเราค่อยเพิ่มเทคนิคอีกเล็กน้อยนะครับจากนั้นพออาจารย์ได้ภาพยนตร์เรียบร้อยพยายามทำสัก3 นาทีไม่เกินนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาภาพยนตร์ตัวนี้ไปทำเป็นแผ่น DVD กันนะครับว่าทำมาเป็นแผ่น DVD ได้ยังไง โอเคครับเราเบรกสักนิดหนึ่งนะครับอาจารย์เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ